เมื่อคนไข้หมดสติ1 2 3รับ
ไว้
น้ำหนักเขาแบบนี้นะคะขาข้างที่เราถนัดเนี่ย
ประคองไว้
ประคองไว้แต่ข้อห้ามอย่าสอดขาไปมากเกินไปเพราะกระดูกขาเราหักได้เช่นกัน
อืมอืม
ถอย step ตัวเองออกมาแล้วให้สันหลังของผู้ป่วยอยู่บริเวณขาหน้าของเรานะคะแล้วค่อยๆวางลง ค่อยๆวางลง
อืม
ระวังเรื่องศีรษะของคนไข้นะคะ
ครับ
ประคองศีรษะลงแล้วหลังจากนั้น ให้ทำการโทร1669แจ้งนะคะสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
อ๋อ
กด speaker ในกรณีที่อยู่คนเดียว
ก่อนเซฟไปก่อน
หรือกรณีที่2นะคะถ้ามีคนอยู่แถวๆนั้น
ค่ะ
ให้ขอความช่วยเหลือทันทีแล้วแจ้งให้เขาโทร1669ระบุเลยค่ะเวลาเราจะไหว้วานใครอย่างสมมุติหนูจะให้พี่ไปใช่ไหมคะหนูจะบอกว่าพี่คะมอง
ให้แองจี้
eye contact ไปที่เขาพอไม่